อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องเมนูนี้เลยครับ โกโก้ลาวาหรือว่าโกโก้ปั่นนะครับ อืม แบบฉ่ำๆเลยครับ เมนูนี้ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ได้สักแก้วนี้ชื่นใจคลายร้อนเลยครับทุกคน อันนี้คือเมนูโกโก้ปั่นลาวาหรือว่าโกโก้ลาวาอัลมอนด์นะครับทุกคน วันนี้เราจะทำพร้อมกันทั้งสามแก้วเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ได้สักแก้วนี้ชื่นใจคลายร้อนเลยครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำแบบฉ่ำๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามา top วิปปิ้งครีมเลยนะครับ กดลงไปเลยครับ ว้าว smooth ละมุนน่ากินมากเลยครับ เมนูนี้เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ อืม วิปปิ้งครีมแบบฉ่ำๆเลยครับทุกคน อากาศร้อนๆแบบนี้ได้สักแก้วนี้ชื่นใจคลายร้อนเลยครับทุกคน ว้าว เดี๋ยวเรามาตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ เราจะใส่โอริโอลงไปเลยครับ อันนี้เป็นศิลปะในแก้วกาแฟหรือว่าในแก้วเครื่องดื่มนะครับ กับเมนูโกโก้ลาวาหรือว่าโกโก้ปั่นลาวานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาตกแต่งด้วยโอริโอแล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลตชิพนะครับทุกคน แล้วก็เมล็ดอัลมอนด์นะครับราดลงไปเลย อืม น่ากินมากเลยครับ แบบฉ่ำๆเลยครับ เมนูนี้ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มา top ด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตนะครับ ว้าว smooth ละมุนน่ากินมากเลยครับ อืม ราดลงไปเลย อากาศร้อนๆแบบนี้ได้สักแก้วนี้ชื่นใจคลายร้อนเลยครับทุกคน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับเมนูโกโก้ลาวาหรือว่าโกโก้ปั่นลาวานะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้รับสักแก้วไหมครับทุกคน อืม น่ากินไหมครับ แบบฉ่ำๆเลยครับ ว้าว